เปิดประวัติสาวสวยน่ารักตาโต จองโซมิน หรือแบซอกริว ที่เรารู้จักจากซีรีส์เรื่อง Love Next Door รักอยู่ประตูถัดไป ซึ่งกำลังเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมือง จนหลายคนต้องเปิดวาร์ปนางเอกสาวสวยน่ารัก อย่างจองโซมิน ซึ่งวันนี้แอดก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเธอคนนี้ให้มากขึ้นกันค่ะ จองโซมิน หรือชื่อจริงคือ คิมยุนจี เป็นนักแสดงหญิงชาวเกาหลีใต้ เกิดวันที่ 16 มีนาคม 1989 ที่โซล เกาหลีใต้ เข้าวงการด้วยผลงานแรกคือภาพยนตร์ Worst Friends เมื่อปี 2009 ก่อนที่จะพักการทำงานในปี 2011 เพื่อมุ่งเน้นด้านการเรียน จนสำเร็จการศึกษาที่มหาวิทยาลัยศิลปะแห่งชาติเกาหลี เส้นทางในวงการบันเทิงของจองโซมิน จองโซมินมีผลงานแสดงในภาพยนตร์แรกคือ Worst Friends เมื่อปี 2009 ก่อนที่จะเป็นที่รู้จักในซีรีส์เรื่อง Playful Kiss และ Bad Guy เมื่อปี 2010 ทำให้คว้ารางวัลนักแสดงหญิงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมทางโทรทัศน์ จากบทบาทในซีรีส์เรื่อง Bad Guy จากงานประกาศรางวัล Korea Culture and Entertainment Award และ 2 ปีต่อมา เธอได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมในหมวดตลกซิทคอม ที่งานประกาศรางวัล MBC Entertainment Award ปี 2012 จากบทบาทในเรื่อง Stand By จองโซมินมีผลงานการแสดงต่อเนื่อง ด้วยฝีมือการแสดงและความสามารถที่ถ่ายทอดบทบาทต่างๆ ออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ ในปี 2022 อีกหนึ่งผลงานที่ทำให้เธอนั้นกลายเป็นที่รักและได้ความนิยมจากคนดูอย่างซีรีส์เรื่อง Alchemy of Soul ที่รับบทเป็นมูด็อกที่ถ่ายทอดบทบาทออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม และผลงานล่าสุดที่กำลังชวนแฟนๆ ตกหลุมรักกับความน่ารักและเป็นธรรมชาติของเธอในซีรีส์เรื่อง Love Next Door รักอยู่ประตูถัดไป ซึ่งเธอนั้นเป็นหญิงสาวที่มีนิสัยร่าเริง มีชีวิตราบรื่นเสมอมา ขณะที่เธอเรียนหนังสือ เธอก็ได้ทุนเต็มจำนวน เป็นความภาคภูมิใจของผู้เป็นแม่ จนได้ทำงานในที่ที่ใครก็ต้องการ ทำงานในต่างประเทศ แต่จู่ๆวันหนึ่ง เธอได้ลาออกจากบริษัท แล้วกลับมายังบ้านเกิด ใช้ชีวิตเป็นคนว่างงาน และได้มาเจอกับพระเอกของเรื่อง เพื่อนในวัยเด็กอีกครั้ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นต้องติดตามชมให้ได้ ออกอากาศทาง Netflix และยังมีผลงานการแสดงของเธออีกมากมาย ที่ทำให้เธอนั้นเป็นที่รู้จักอย่างซีรีส์เรื่อง Soul Mechanic Bad Guy My Roommate is a Gumiho Alchemy of Soul ทั้งซีซั่น1 และซีซั่น2 เป็นต้น ส่วนภาพยนตร์นั้นเธอก็มีผลงานให้ได้รับชมอยู่ไม่ใช่น้อย อย่างเรื่อง Golden Slumber Homie Fratel Project Wolf Hunting Love Reset เป็นต้น ครบเครื่องจริงๆสำหรับสาวจองโซมินคนนี้ เพราะมีผลงานการแสดงทั้งละคร ซีรีส์ ภาพยนตร์ รวมถึงรายการวาไรตี้ต่างๆ เยอะมากจนนับไม่ไหว เท่านั้นยังไม่พอ ยังเป็นดีเจจัดรายการวิทยุ และร้องเพลงประกอบละครได้อีกด้วย ความสามารถรอบด้านขนาดนี้ บวกกับหน้าตาที่น่ารักสดใสด้วยแล้ว จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใครๆก็ตกหลุมรักเธอ หากใครชื่นชอบในตัวเธอก็สามารถติดตามต่อได้ที่ Instagram ที่มีชื่อว่า somin_jj ได้เลยค่ะ ก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ